มาเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้ลุกมาย่างตั้งแต่เช้า
สต็อปก่อน
แซ่บๆ จ้า มาเด้อจ้า ปลาหมึกย่างแล้วก็อะไรนะ หอย ย่างหอยบิดจ้า ย่างแบบบ้านๆ จริงๆ นะคะ คือที่ปิ้งก็ไม่มีอะนะ มาเด้อค่ะ แซ่บนำกันจ้ะ ยามเช้าๆ บรรยากาศกำลังแบบหนาวหน่อยๆ ได้ท่าอยู่ค่ะ ได้ที่แล้ว เหลือแต่ของอัน โอ้ย ฮ้อน ค่ะทุกคน กินปลาหมึก แซ่บๆ จ้า
ตัวตื้น
นี่ไง กินอย่างนี้ อื้อหือ เผ็ดมาก กองไว้ก่อน
กอง
นู่นเอากับไอ้ที่ใส่มาเมื่อกี้ อร่อยมากค่ะทุกคน
มันยังไม่สุกดี
ได้บรรยากาศมาก ให้มันแห้งไปเลยก็ได้ อื้อหือ ได้บรรยากาศมากจากข้างหลัง หนาวๆ อร่อยนะ
มินไม่ลุกเลย
มันไม่ลุกนะ เพิ่งนอน